พี่น้องครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปกับยัดกรวยลูกข่างครับเพื่อนๆสมาชิกครับกรวยลูกข่างนะครับบังเอิญว่าสมาชิกถามผมมานะครับไปยัดกรวยแล้วนะครับยัดไม่เป็นนะครับยัดไม่ถูกนะครับ ก็เกิดการเสียหายได้ครับกรวยชำรุดนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับบางท่านไม่เข้าใจว่าวิธียัดกรวยนะครับยัดกรวยลูกข่างครับมันไม่เหมือนกับกรวยตูดสั้นกับกรวยตูดยาวครับวิธียัดมันจะไม่เหมือนกันและก็แต่ว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเราต้องมีอุปกรณ์เสริมนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่ต้องการยัดกรวยลงในห้องรังเพลิงนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ขนาดท่อก็อยู่ที่ 1.5 นิ้วนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับไปดูครับวิธียัดกรวยและอุปกรณ์ช่วยในการยัดกรวยมันมีอะไรบ้าง ไปดูครับ สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas นะครับตามหัวคลิปที่ผมจั่วไปเมื่อกี้นะครับ กรวยลูกข่างครับวิธียัดกรวยนะครับสมาชิกนะครับถามผมมานะครับสมาชิกก็ไปยัดแล้ว แต่ว่ามันยัดยากครับเพื่อนสมาชิกบอกว่ามันยัดยากไม่รู้จะทำไงก็ ยัดไปแล้วกรวยมันเกิดชำรุดเสียหายนะครับแล้วก็พอจะมีวิธีที่จะแนะนำให้เขายัดกรวยได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมีวิธีให้นะครับวิธีการยัดกรวยครับก็ยัดง่ายๆนะครับยัดกรวยเข้าไปในท่อ รังเพลิงครับขนาดที่ 1.5 นิ้วนะครับเพื่อนๆครับ 1.5 นิ้วนะครับความยาว ตัวนี้ความยาวรังเพลิงตัวนี้มันอยู่ในชุดงบน้อยอยู่นะครับความยาวมันอยู่ที่ 25 เซนครับความโตก็อยู่ที่ 1 นิ้วครึ่งนะครับท่อความหนาก็อยู่ที่ 13.5 นะครับสำหรับท่อรังเพลิงครับเราต้องใช้ 13.5 เท่านั้นถ้า 8.5 พวกนี้มันจะบางครับทำให้เวลาเราใช้นะครับมันจะเกิดการระเบิดและก็เป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะครับพยายามใช้นะครับท่อรังเพลิงที่หนาแล้วกันนะครับอย่าให้ต่ำกว่า 13.5 เอา 13.5 ขึ้นไปนะครับมันจะแข็งแรงนะครับเพื่อนๆครับแล้วมันจะรับแรงได้ดีกว่านะครับเพื่อนๆครับนี้จะเป็นท่อรังเพลิงยาว 25 เซนครับผมจะใช้กรวยลูกข่าง 1 กรวยนะครับยัดนะครับแล้วสมาชิกมีสมาชิกถามผมมาในเฟซนะครับแบบว่า เขายัดกรวยแล้วนะครับแต่ว่าเขายัดไป วางกรวยก็วางตรงกลางครับแล้วทำไมไม่แรงเลยนะครับผมบอกไปแล้วว่าในคลิปของผมครับผมจะทำไปหลายคลิปแล้ววิธียัดกรวยครับมันยัดยังไงครับห้องแรกกับห้องที่2ครับระยะการวางกรวยครับมันจะไม่เหมือนกันครับถ้าเราครึ่งต่อครึ่งนี้ปุ๊บนะครับ แก๊สเข้าไปปุ๊บครับเวลาห้องที่2มันจะเป็นห้องอัดอากาศนะครับเพื่อนๆครับถ้าห้องมันเท่ากับห้องแรกครับความอัดเพิ่มความแรงมันก็จะไม่มีผลอะไรครับเราต้องให้มันสั้นกว่าห้องแรกนะครับนะเพื่อนๆครับให้มันสั้นกว่าห้องแรกเพื่อจะได้มันอัด นะครับจากห้องที่ห้องแรกมานะครับนะให้มันเข้าห้องที่2ให้มันเล็กลงเพื่อจะให้มันอัดอากาศเพิ่มความแรงไปอีกทีนะครับนะถ้าครึ่งต่อครึ่งอย่างนี้ปุ๊บนะครับนะมันก็ไม่ส่งผลเท่าไหร่ครับนะมันจะไม่ค่อยแรงครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าห้องที่2มันสั้นลงมันจะแรงนะครับเพื่อนๆครับนะกรวยทุกกรวยนะครับนะของผมนะครับนะห้องรังเพลิงของผมทุกห้องนะครับนะตั้งแต่ความยาวอยู่ที่40เซน35เซน30เซนแล้วก็25เซนนะครับห้องที่2ผมจะให้อยู่ที่10เซนนะครับนะเป็นช่วงอัดอากาศของมันครับเพื่อเพิ่มแรงดันนะครับห้องแรกนะครับให้มันใหญ่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ขนาดของความยาวของท่อ รังเพลิงครับเพื่อนๆครับแต่ว่าห้องที่2ต้องให้ได้ระยะอยู่ที่10เซนนะครับเพื่อนๆครับวิธีช่วยนะครับช่วยในการ ใส่ กรวยลูกข่างลงไปนะครับเพื่อนๆครับถ้าเลยว่าเรายัดไปลักษณะอย่างนี้นะครับเอาอะไรมาตีนะครับมันก็จะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับผมจะใช้วิธีช่วยคือผมจะใช้ไม้วงกลมเป็นไม้ส่งนะครับแล้วตัดให้มันมนตรงตูดอย่างนี้ครับเพื่อให้มันรับบ่ากับข้างหลังกรวยนะครับเพื่อเป็น paper แบบนี้นะครับมันจะรับ เข้าบ่าพอดีครับเวลาเราตอกส่งเข้าไปปุ๊บมันจะ ได้ center ของมันมันจะส่งให้กรวยมันวิ่งผ่านไปได้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบตัวเล็กนะครับนะตัวเล็กยันเข้าไปครับนะให้มันลงตรงนี้รูข้างในนะครับนะก็จะทำให้กรวยมันเสียหายนะครับนะ แรงที่กระทำนะครับนะมันจะทำให้กรวยมันหลุดออกกันนะครับเพื่อนผู้ชมครับเราต้องใช้ เป็น paper แบบนี้นะครับนะเพื่อให้มันรับเต็มๆกับตูดกรวยแล้วก็ตอกเข้าไปนะครับนะ นี้ผมจะขีดไว้ที่10เซนนะครับเพื่อนผู้ชมครับเวลาตอกเข้าไปปุ๊บนะครับเราจะรู้ว่ามันจะเข้าไประยะที่เราต้องการหรือเปล่าคือระยะ10เซนนะครับเพื่อนผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าวิธีใส่ยังไงไปดูครับ
ครับเพื่อนๆสมาชิกครับเราต้องเอาผ้ามารองด้วยนะครับผ้านะครับเอามารองนะครับเวลาเราต่อไปปุ๊บครับแต่ตรงนี้มันจะไม่บานนะครับก็มันจะไม่สวยนะครับแล้วทีนี้เรามากัดอีกก็มันจะไม่เข้ารูปเวลาเราไปใส่วาล์วออโต้ข้างหน้าหรือว่าบดวาล์วนะครับเพื่อนๆครับตั้งลงบนผ้าก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ เอา นะครับ ตัวยาวนะครับข้างหน้านะครับให้มันคว่ำลงอย่างนี้นะครับอันนี้มันจะเป็นด้านตูดนะครับสวมเข้าไปนะครับ พอสวมเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับอย่าเพิ่งเอาค้อนมาตีนะครับใช้ไม้ตัวนี้นะครับมาตีให้มันเข้าไปก่อนนะครับ ให้มันเข้าเสมอแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูครับแล้วก็ทุบเข้าไปนะครับทุบเข้าไปอีกนะครับ ทุบให้มันเสมอแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับใช้ไม้ส่งเหมือนเดิมนะครับที่เราขีดไว้แล้ว10เซนนะครับนะ ก็ตอกเข้าไปนะครับนะโดยใช้ค้อนนะครับตอกเข้าไปส่งเข้าไปนะครับ ครับก็ให้ได้ลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับตรงที่ขีดไว้นะครับนะมันก็จะได้10 เซนในห้องที่2พอดีนะครับเห็นไหมครับตัวตูดกรวยครับหลังจากนั้นพอได้ระดับอย่างนี้แล้วครับเอากาวตาช้างไปหยอดนะครับแล้ววิ่งวนตรงขอบนะครับทั้งด้านหลังแล้วก็ ด้านในนะครับเพื่อนๆครับ
ครับเพื่อนๆสมาชิกก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับวิธีนะครับ ยัดกรวยนะครับระบบกรวย ลูกข่างนะครับวิธียัดยังไงครับนะก็ผมบอกแล้วว่าต้องมีไม้ส่งด้วยนะครับให้ไม้มันโต เท่ากับตัวตูดนะครับแล้วก็เจียเป็น paper ให้มันรับลูกตรงบ่าต้องเป็น paper ของกรวยด้วยนะครับแล้วก็ตีอัดเข้าไปนะครับแล้วเราก็ mark ไว้นะครับว่าเราจะเอาระยะกรวยที่เท่าไหร่แต่สูตรของผม10 เซนติเมตรทั้งนั้นนะครับในห้องที่2ครับไม่ว่าแล้วแต่ว่า ท่อรังเพลิงมันจะยาวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าห้องที่2ของผมต้อง10 เซนเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการบีบอัดอากาศเพิ่มแรงดันในการทำให้ PVC แก๊สของเรามันแรงครับเพื่อนๆที่กับผมอธิบายให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้เข้าใจเลยครับบอกแล้วเน้นย้ำอีกครั้งครับพอตีเข้าไปปุ๊บนะครับได้ระยะที่ต้องการแล้วก็ออกกาวตาช้างหยอดเข้าไปวิ่งวนขอบนะครับ ทั้งด้านหลังและก็ด้านในนะครับเอาตากาวตาช้างมาหยอดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ก่อนที่เราจะใส่วาล์วออโต้ด้านหน้านะครับนะหรือว่าจะใส่บอลวาล์วนะครับเราต้องเจาะใส่ขั้ว spark ก่อนนะครับนะขั้ว spark ผมวัดมา5เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็เจาะนะครับเจาะรูให้มันห่างกัน 1.5 เซนนะครับนะเพื่อจะให้ขั้วมันห่างนะครับแล้วก็ไอ้ขั้วมันเป็นลักษณะเฉียงออกนี้เข้าไปอย่างนี้เนี่ยแหละชนกันนะครับเพื่อนๆครับให้มันอยู่ห่างประมาณ5มิลลิเมตรนะครับครับผมวันนี้ผมมาแบ่งปันกับเพื่อนๆสมาชิกแล้วนะครับนะสมาชิกอยากจะรู้ว่าวิธีการยัดกรวยวาล์วออโต้ยัดกรวยลูกข่างนะครับ <laughs> ยัดกรวยลูกข่างครับวิธียัดยังไงวันนี้ผมเอามาฝากกับเพื่อนๆสมาชิกแล้วที่เพื่อนๆสมาชิกอยากจะรู้ว่ายัดกรวยยัดยังไงนะครับเพื่อนๆก็แล้วก็ระยะกรวยนะครับของผมสูตรของผมผมยัดระยะกรวยที่ความยาวเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกแล้วนะครับผมไม่กักไว้นะครับผมจะมีอะไรผมก็จะมาบอกเพื่อนๆสมาชิกถามมาผมก็จะตอบไปนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้มีประโยชน์10ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะครับผมจะมีรางวัลแจกตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาจะแจกรางวัลแล้วก็รออีกสักแป๊บหนึ่งครับก็ใกล้ๆแล้วนะครับผมจะมีสาระนะครับและก็ความบันเทิงเล็กๆน้อยๆ <laughs> สาระบ้างไม่มีสาระบ้างมาฝากกับเพื่อนๆสมาชิกก็เพื่อนๆสมาชิกก็ติดตามในห้องของผมด้วยแล้วกันนะครับบาโจ9193 DIY Pvcgas นะครับเจอกันคลิปหน้าครับมีประโยชน์มาฝากอีกเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับสวัสดีครับ